โหมาเยอะเลยอ่ะน่ากลัว อ่ะสวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Facebook อ่ะเจอกันอีกครั้งวันนี้นะครับวันที่3หรือ2
3
3 กุมภา 2006 ปี 2564 นะครับ นี่ครับ
ไป
อ่ะวันนี้จะมา พาเจ้าของไร่สวนทวีคูณนะครับขยายกิ่งพันธุ์ อันนี้คุณพี่ตานะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหินดาดอำเภอหัวแถลงเรา ส่วนนี้เจ้าของฟาร์มนะครับน้องบอล แอนนี่ <laughs> อ่ะต้นป่ามาแล้ว ครับ วันนี้ก็มาเจอกับอุปกรณ์เรากันก่อนเนาะ ก็มีพาราฟิล์มนะครับ
โอ้หลายอย่างเรา
ครีมตัดกิ่ง มีคัตเตอร์แล้วก็มีเทปยืด แอลกอฮอล์นะครับ ก็วันนี้นายพอดีนั่งอยู่ที่สวนทวีคูณนะครับ เดี๋ยวจะ
เอามานี่ เนี่ยเขามานั่งอยู่นี่
พาพี่ๆน้องๆเขา ขยายกิ่งพันธุ์องุ่นกันนะครับ
โอ้จ้ะ
ก็เอามาฝากเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ
บอก แล้วถ้ามันจะมันจะไปจับไฟแช็กจะมีกลับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันอุปกรณ์ขออนุญาตวางไว้ข้างล่างก่อน อ่ะรบกวนบอลเป็นคนถือแล้วกันเนาะคอยส่องมือพี่ นะครับเป็นวิดีโอเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อทีหลัง อ่ะรบกวนบอลเนาะ โอเค
นี่ไหมอันใหญ่ๆ
ฮะ
ใหญ่ไหม
ไหนกิ่งป่าอยู่ไหน
นี่
ข
จริง
อกิ่งใหญ่ๆมาก่อน มันจะได้เอากิ่งใหญ่มา balance นี่นะครับคือต้นป่าที่น้องบอลสั่งมา จากไหนก็ไม่รู้แหละ จากโครงการองุ่นนี่แหละ ก็คือกิ่งสวยมาก จะประมาณนี้ ทำลงถุงไว้แล้วอยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ รากเขาน่าจะ โอเคแล้วแหละ ทีเนี้ยไอ้กิ่งป่าตัวเนี้ยมันจะ พอรากมันเดินปุ๊บมันก็จะมีตาแขนงแตกประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้สนใจ เราไม่ได้เอานะครับเพียงแค่ว่า ไอ้การเปลี่ยนยอดองุ่นเนี่ยก็คืออันนี้เป็นตอป่า คือตอป่าลูกองุ่นจะทานไม่ได้มันจะมีรสฝาดนะครับ แต่ว่าระบบรากเขาจะแข็งแรงแล้วก็เขาจะเดินดีหากินเก่งทนแรงเพราะฉะนั้น เขาก็เลยนิยมเอาตอป่ามาเป็นต้นตอเพื่อที่จะส่งอาหารให้สู่รากแม่พันธุ์ แล้วคำว่าเปลี่ยนสายพันธุ์เนี่ยก็คือเราเปลี่ยนให้มันตรงสายพันธุ์โดยที่ไม่มี การเปลี่ยนรูปลักษณะและอัตลักษณ์นะครับ คือไม่เป็น ไม่เป็นอย่างอื่น ความหมายก็คือตรงสายพันธุ์นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกัน เราจะมาทำรูทเพอร์เลตกันลูกสีเขียวๆกรอบๆนั่นแหละนะรู้จักกันเนาะ รูทเพอร์เลตองุ่นรูทเพอร์เลตลูกสีเขียว นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้กิ่งป่ามาซึ่งในโรงเรือน ก็ตาก็ถือว่าอวบพอสมควรนะครับ คือไม่เกิน7 วันนี่เห็นผลแน่นอนถ้าลักษณะตาแบบนี้เนาะ เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนยอดกันเพราะว่า1ให้ตรงสายพันธุ์2ไม่เป็นไฮบริดไฮบริดก็แปลว่า เปลี่ยนหน้าตาหรือเปลี่ยนอัตลักษณ์เนาะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวให้พี่เก่งกับ ให้ดูพี่เก่งกับน้องบอลกับเจ้าของฟาร์มดูนะครับ เราก็เลือกกันที่อันนี้ได้ตัวป่ามาแล้วเนาะ ความยาวไม่ต้องเกินคืบ ประมาณนี้ ทีเนี้ย ไอ้กิ่งแก่กิ่งอ่อนเราก็เลือกไม่ได้เพราะว่าเขาส่งมาให้อย่างนี้ เราก็ต้องเสี่ยงดวงเอาถ้ากิ่งเนี้ยสีแดงๆเนี่ยมันก็แก่ประมาณนึงแหละ
อืม
อาจจะติดยากครับ ทีนี้เราก็ มาตัดเอาแผลใหม่เนาะ แผลเก่ามันจะ ไอ้นี่แหละมันเขาเรียกว่ามันประสานเนื้อละแล้วก็ตัดแผลใหม่เลย อันนี้เป็นการเสียบริมเนาะอันแรกก่อน ตัดทิ้งก่อนเลยเนี่ยประมาณนี้ความยาวประมาณคืบหนึ่งแล้วใบก็เอาไว้สะสมอาหารหรือเอาไว้ปรุงอาหาร นะ แล้วก็เรามาดูที่กิ่งพันธุ์ เรามาเลือกกันว่า เอาให้มัน balance กับตอป่านี่แหละ วัดดู กิ่งไหนมันเท่ากัน ตาไหนมันเท่ากันเอาแค่ตาเดียวนะครับ ตานี้น่าจะโอเค เดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกันเอาเร็วๆไม่ต้องช้า ประมาณนี้ ชัดไหมบอล
อ๋อหมายถึงกิ่งนี่เวลาเราจะตัดเอาตาไหนมาเสียบต้องให้กิ่งมันเท่ากัน
ใช่ครับถ้ามันประกบกันสองข้างอันนี้คือการเข้าริม
อืม
เวลาเดี๋ยวผมเฉือนไปปุ๊บ ถ้าสองด้านมันเสมอกันอัตราการติดมันจะสูงมาก
อืม
ก็ตีเป็น 70% ถึง 90% เลยนะครับ
อืม
อุปกรณ์ที่จะเฉือนนี่คือการเข้าริมเนาะก็เป็นคัตเตอร์ใหม่ต้องคมๆแล้วก็ มือเราอาจจะไม่สะอาดแผลตัดไปแล้วโดนอากาศเชื้อราแล้วก็พ่นเลย เวลาพ่นก็ เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ โดนมือด้วยโดนมีดด้วยไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้ ไม่เห็นหอมเลย
หมด
เดี๋ยวเรามา อ่ะผมจะเริ่มด้วยการผ่าริมให้ดูก่อนเนาะ มาท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมอ่ะ
ผ่าริมเราจะเลือกคือด้านไหนก็ได้ขอให้ผ่าตรงกลางนะครับ ผ่าลงไปประมาณ2 นิ้ว2 เซนครึ่งหรือ1 นิ้วนะครับ ระวังมือด้วยเด้อ มีดต้องคม บางทีคมเกินก็มียางนะครับยางจะออกสีแดง
หนึ่งนิ้ว
ถ้ายางไม้จะออกสีใสๆแต่ถ้ายางมือก็ออกสีแดงเนาะ เนี่ยผ่าแล้วจะได้ลักษณะนี้ความยาวอยู่ที่นะดูชัดๆนะครับ
ผ่าตรงกลาง
ครับผ่าตรงกลางลงอย่างนี้
ลงไปประมาณ1 นิ้ว
นี่ประมาณนี้ประมาณ1 นิ้วหรือ2 เซนครึ่งนะครับ
แต่ของก็เร็ว
แล้ว
น่าจะเข้าใจ
เราก็มาเลือกยอดพันธุ์กันเป็นรูทเพอร์เลตตาตุ่มๆอย่างนี้
กำลังงงอยู่ พยางมือเป็นสีแดงอ่ะ
นะครับ
อืมตาตู
แล้วก็เหลือเว้นจากตาบนขึ้นมาเพราะว่าเขาจะแห้งลงไปนิดนึง
อืม
ทีเนี้ย เวลาเฉือนถ้าใครฝีมือมือนิ่งๆทำบ่อยๆจะนิ่งมาก การเฉือนก็เขียนปากฉลามไปอย่างนี้ ถ้าเฉือนได้ทีเดียว ถือว่าเยี่ยมมาก แล้วอย่าเอานิ้วไปสัมผัสกับแผลทั้งตัวต้นป่าหรืออันนี้ ประมาณนี้เราเฉือนให้ดู หนึ่งต้นก่อนเดี๋ยวนักศึกษาจะเข้าห้องเรียน ซึ่งเขาจะแข็งมากเนี่ยครับมีดต้องคมถึงบอกว่ามีดต้องคม ผมเองก็เฉือนไม่ได้หรอกทีเดียว นะครับทำมา4 ปีแล้ว ยังไม่คล่องเลย อันนี้คือการเคาะริม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่องนายพอดีนะครับ ประมาณนี้ ให้มัน slope ที่สุดให้มัน แบบบางที่สุดนะ มีตรงคม ประมาณนี้ออกมาลักษณะนี้ ก็ได้อยู่ประมาณนิ้วหนึ่ง ให้มัน slope ได้ที่สุดเก่งดูไว้ แล้วก็ได้อย่างนี้ปุ๊บ เสียบเลย
ก็เดี๋ยวก็มาเอาไป
เสียบปั๊บ ให้แผลสนิท อ่ะเรามาดูกันว่า กิ่งที่ผมเลิกมาเนี่ยมันจะ เสมอทั้งสองข้างเลยของตอป่า
อืม
นะครับ เสมอเนาะวันเอาจะชัด นี่ ตาตัวนี้อวบมากผมรับประกันไม่เกิน14 วัน แตกยอดแน่นอนแล้วเวลาเสียบนะครับเวลาไปเลี้ยง ตาข้างๆเนี่ยมันจะแตกมาก่อนตอป่าเขาจะแข็งแรงกว่า เราต้องไล่ทุกอาทิตย์ต้องไล่เด็ดออกแต่ถ้าตอนนี้เอาออกเลยก็ได้ ในเมื่อเราเห็นแล้ว ไม่ให้มันแตกเลยให้มันส่งมานี่ ให้มันส่งมาตากิ่งพันธุ์อย่างเดียวนะครับ หลังจากนี้เราเสียบลงแล้วแผลทั้งสองด้านประกบกันเสมอ แต่ถ้าหากว่ากิ่งใดกิ่งหนึ่งมันเล็ก กว่ากัน เราเอาเสมอด้านเดียวได้ นะเนื้อเยื่อเขาจะประกบ
มือข้างเดียวข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่ง
ใช่ สมมุติว่าตอป่าใหญ่ กิ่งพันธุ์เล็ก เอาเสมอด้านใดด้านหนึ่ง แล้วทีนี้เราก็ มาพันด้วยเทปยืดเทปใสนะครับ
เขาเรียกอะไร
พันจากล่างขึ้นบน นะครับ พันแบบนี้ ตัดความเร็วๆเลยเนาะ มันแบบนี้ล่างขึ้นบนแล้วก็ พอสุดปุ๊บเอาบนลงล่าง คำว่าบนลงล่างหมายถึงว่า น้ำมันจะเวลาเรารดน้ำน้ำจะไม่ซึม พันขึ้นมาบนปุ๊บ ตะเข็บของ ยางยืดมันจะเป็นร่องอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องพันลงเพื่อให้มันกบริม แล้วน้ำลงมันก็จะลาดมันจะไม่เข้าตัวนี้
ให้มันไหลลงมาเลย
ใช่มันจะไม่เข้าแผลถ้าน้ำเข้าแผลได้มันจะเป็นเชื้อรา ประมาณนั้น แล้วก็ ปกติเขาจะทำกันอย่างนี้แหละ แต่ว่าเราพิเศษ เราจะใช้พาราฟิล์มทับตาอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือพาราฟิล์ม
เพื่อ
นี่เพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้แผลตัวเนี้ยโดนอากาศเลยไม่ให้เป็นเชื้อรา แล้วก็สรรพคุณคุณสมบัติของพาราฟิล์มตัวเนี้ย กิ่งไม้ยอดไม้เขาจะแตกเองได้เพราะว่าพาราฟิล์มตัวเนี้ยมันไม่ใช่เทปยืด มันเป็นเทปแบบว่า คือกิ่งตาไม้สามารถแทงออกมาได้ คือผมก็ซื้อมาเป็นม้วนใหญ่อย่างนี้เนาะครับก็ เดี๋ยวผมจะ ตัดออกมาก่อนตัดด้านข้างแบบนี้ พาราฟิล์มตัวนี้พันอะไรก็ได้นะครับ กันการคายน้ำ ป้องกันการคายน้ำของกิ่งพืชการงานตอนงานกิ่งเสียบกิ่งทาบ
มันจะแทงเข้ามาเองเลยนะ
มันจะทะลุเอง เราจะคุมเชื้อราได้เราจะลดการคายน้ำของแผลได้ นะครับ พาราฟิล์มตัวนี้เขาจะยืดหยุ่น แต่ว่าเขาจะไม่เหนียวกิ่งไม้สามารถตามไม้สามารถแทงมาได้ เราพันทับเพื่อ ป้องกันการคายน้ำ นะครับ ยืด หมุน ยืดอย่าดึงแรงนะครับหมุนยืดหมุน สั้นๆแค่นี้
ปิดหมดเลย
ใช่ปิดหมดเลย สั้นๆแค่นี้เราใช้ได้สองกิ่งนะครับ อันนี้ราคาสูงนิดนึง <laughs> หาซื้อไม่ได้ด้วยราคากระดาษ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเทคนิคการเสียบยอดเข้าริม ได้ประมาณนี้ หลังจากนี้แล้วก็ เอาไปให้อยู่ ไปชำอยู่ในโรงเรือนที่ว่าแสงอยู่ประมาณ 40% ไม่เกิน 14 วันยอดตัวนี้จะแตกมาแน่นอน นะครับ
40% ตรงโน้นนานนะ
ใช่ครับ ประมาณ 40 ครับสแลนเนาะ
ในโรงเรียนไหน เรียนบนไว้บนเก่า
ลงเลย
โอเค
ได้
เดี๋ยวทริปนี้ก็จบตรงที่ การเสียบยอดองุ่นและขยายพันธุ์องุ่น ด้วยการเข้าริมนะครับเสียบยอด ด้านบนสุดของตอป่า โอเคเดี๋ยว ต่อไปเราจะเป็นการ ทำอีกสไตล์หนึ่ง ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นายพอดีครับสวัสดีครับ